สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระบูชานะครับมาถ่ายให้ชม นะครับพระบูชาองค์นี้นะครับ นะครับเป็นพระบูชาเนื้อเรซิน หน้าตักสามนิ้วจริงๆก็สามนิ้วกว่าๆนะครับแต่ก็ปรับเป็นสามนิ้ว นะครับก็ปรับเป็นสามนิ้วนั่นแหละนะครับ เกินสามนิ้วอยู่นะครับหน้าตักพระนี่หัวเข่าถึงหัวเข่านะฮะหน้าตัก นะครับองค์นี้เกินสามนิ้วไปนิดนึง นะครับแต่ไม่เป็นไรก็อยู่ในเรทสามนิ้วนะครับถ้าไม่ถึงนิดนึงก็ปรับสามนิ้วถ้าเกินก็ปรับสามนิ้วนะครับ เป็นพระบูชาเนื้อเรซินหน้าตักสามนิ้วนะครับปีสองเจ็ด นะครับองค์นี้ปีสองเจ็ดนะครับรุ่นร้อยปีวัดปากน้ำภาษีเจริญ นะครับกรุงเทพมหานครเนาะ นะครับ ก็ตั้งแต่ปีสองเจ็ดปีสองเจ็ดปีนี้ปีหกหก นะครับอายุพระก็ เกือบสี่สิบปีเหมือนกันนะฮะ นะครับถ้าปีสี่หกเจ็ดก็สี่สิบ สามสิบเก้าปี นะครับ ออกเหลืองหมดละพวกนี้เขาเรียกว่าสีเหลืองหยกน้ำผึ้งนะเนี่ย นะครับเหลืองน้ำผึ้งนะเนี่ย นะครับ ก็ ถามว่าดีไหมดีนะ นะครับมีรูปหลวงพ่อสดด้วย นะครับมีรูปหลวงพ่อสดด้วยครับ นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นะครับนี่ด้านหลังครับร้อยปีครับ ร้อยปีปากน้ำวัดปากน้ำครับด้านหลังปีสองเจ็ด นะครับเขาจะเขียนไว้เลยปีสองห้าสองเจ็ด นะครับ นะก้นเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ก็ เด่นด้านโชคลาภแคล้วคลาดนะครับบางทีก็เอาไปนั่งภาวนาก็เหมือนเป็นพระบูชาแล้วนะฮะ นะครับเป็นพระบูชานะเป็นปางสมาธิ นะครับเป็นปางสมาธิสวยมากเลยเนื้อใสๆเลย นะครับเนื้อใสๆเลยบ่งบอกถึงอายุความเก่า นะครับบ่งบอกถึงอายุความเก่าธรรมชาติความเก่าเลย นะครับ สวยดีนะนะครับพระสวยดีก็วันนี้ได้เป็นพระบูชา นะครับเป็นพระบูชา หน้าตักสามนิ้วนะครับรุ่นร้อยปีวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับปีสองเจ็ด นะครับ มาให้ชมนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่เดี๋ยวดูก่อนมันจะมีอะไรมาให้ชมอีกทีนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ